การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนอาจารย์คงกับผีโกโกวา
น้องสาวของพี่อย่าเป็นอะไรไปเลยนะ เรามีกันอยู่แค่สองคนเอง พี่สัญญาแล้วไงว่าพี่จะเก็บเงินซื้อชุดโกโกวาที่น้องอยากได้
เสียใจด้วยนะครับ ทางเรายื้ออย่างเต็มที่แล้ว ด้วยโรคร้ายที่เธอเป็นทำให้เธอจากไปอย่างสงบ
โถไม่นะน้องพี่ อาทิตย์หน้าพี่ก็จะเก็บเงินได้ครบแล้วทำไมน้องรีบด่วนจากไป พี่ขอโทษนะ ที่พี่มันจน พี่มันไม่ได้ความเลย ขนาดของที่น้องอยากได้ พี่ก็ยังหามาให้ไม่ทัน เอ๋นั่นเด็กที่ไหนมาร้องไห้อยู่ตรงนั้นวะเนี่ย น้องหนูเป็นอะไรน่ะ หรือว่าหลงทาง เดี๋ยวก่อนสิ บอกพี่ก็ได้ไม่ต้องกลัวพี่ ฮะ เฮ้ย นี่มันอะไรน่ะ นี่เราเจอดีแถวทางเข้าบ้านเลยเหรอวะ
พี่ชาย พี่ชายจ๋า หนูอยากได้ชุดโกโกวา
ไม่มีหรอกโกโกวา พี่มีแต่ชุดโกเซเจอร์ น้องจะเอาไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้น อยู่ๆลูกศิษย์ที่อยู่ข้างบ้านฉัน เขาก็เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ อาการเหมือนถูกผีเข้า พูดแล้วฉันยังขนลุกเลย
ตายจริง แล้วเขามีอาการแบบนี้มาหลายวันหรือยังคะ
ก็2-3 วันแล้วค่ะ ไปโรงเรียนไม่ได้เลย คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ต่างจังหวัด ฉันเป็นห่วงมาก
ปกติแล้วฉันเคยเจอแต่มาหลอกคน แต่เคสเนี้ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ
นั่นน่ะสิคะ คุณมิโกะสายทาน ได้โปรดช่วยเด็กด้วยเถอะค่ะ
มันไม่ข้ามหน้าไปหน่อยเหรอครับ อย่าลืมนะ ในเมืองเนี้ยผมมาก่อน ผมอาจารย์คงผู้ไร้เทียมทาน
หรือพูดง่ายๆไร้เทียมทานในที่นี้ก็คือ ไม่มีกระเทียมกิน
ฉันว่าคุณครูคงพอเคยได้ยินมาบ้างนะคะ ว่าอีตาเนี่ยเขาเป็นยังไง
อ๋อเคยค่ะ
แล้วเอายังไงดีคะ จะให้ไปด้วยกันไหม
ยังไงก็ได้อะค่ะ ดิฉัน no comment
<laughs> เอาชุดโกโกวาหนูอยากได้ชุดโกโกวา
นี่หนูเป็นใครจ๊ะ ทำไมมาอยู่ในร่างพี่เขาแบบนั้น ให้พี่เขาได้ไปโรงเรียน ใช้ชีวิตตามปกติเถอะ
<laughs> ไม่เอาชุดโกโกวามาไม่มีชุดโกโกวาไม่คุยด้วยหรอก
มานี่ดีกว่า ดื้อนัก เป็นเด็กดื้อน่ะ ต้องโดนอะไรนะ
เย็นก่อนอาจารย์คงถึงเขาจะเป็นผีน่ะแต่ก็เป็นเด็กนะเอ๋ไม้เรียวงั้นเหรอคะ
นี่ไม่ใช่ไม้เรียวธรรมดานะครับ มันคือไม้เรียวอาคม พอพอหยุดเลยนะนาย พูดดีๆกับเขาก่อนก็ได้ เธอนั่นแหละหยุดยายสายทาน ก็เห็นนี่ว่าผีตนนี้ดื้อขนาดไหน นายต่างหากที่ดื้อ อีกอย่างนี่มันงานของฉัน เขาจ้างฉันมา
เอิ่ม
หน่อยคิดจะโชว์พาว แย่งลูกค้าฉันละสิไม่ว่า ฝันไปเถอะยายมิโกะ เอาแล้วนะ อาจารย์คงผู้เนี้ยจะเอาจริงแล้ว เอ๊ะ บอกว่าไม่ได้ไง
ไปให้พ้นเลยหนูไม่กลัวหรอกหนูจะเอาชุดโกโกวาให้ได้ <laughs> พี่จ๋า น้องพี่มาแล้วน้องจ๋าชุดโกโกวาที่น้องอยากได้ <laughs> ชุดโกโกวาที่น้องอยากใส่ โกโกวาคิมิซูนิดา
เอ๋
ได้โปรดอย่าทำอะไรน้องผมนะครับน้องผมก็แค่อยากได้ชุดโกโกวาคิมิซูนิดา น้องจ๋าพี่เก็บเงินซื้อมาให้น้องได้แล้วจ้ะพี่ชายจ๋าน้องดีใจที่สุดเลยน้องออกจากร่างเขาซะนะเดี๋ยวพี่เผาไปให้ มาแล้วน้องจ๋าชุดโกโกวาที่น้องอยากได้ชุดโกโกวาที่น้องอยากใส่โกโกวาคิมิซูนิดา พี่จ๋าร้องเพลงให้หนูฟังด้วยพี่น่ารักที่สุดเลย
โอ้ไม่นะเพลงนี้มันอาชญากรรมชัดๆ
เอาล่ะน้องรักมารับไปนะจ๊ะน้อง ขอบคุณนะจ๊ะพี่จ๋า
เฮ้ย ไงมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้
อ้าวลูกศิษย์ฉันสลบไปซะแล้วนี่เขาออกไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
พี่จ๋าหนูอยู่นี่จ้ะโอ้โห ได้ใส่ชุดโกโกวาสมใจแล้วจริงๆด้วย
ดีใจด้วยแล้วกันนะยายหนู
สวยมากเลยน้องพี่น่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณจ้าพี่จ๋าหนูต้องไปแล้วนะ หนูหมดห่วงแล้วจ้าหนูรักพี่นะ
<laughs> โชคดีนะน้องพี่พี่ก็รักหนูเหมือนกัน
เด็กน้อย ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะ ปะวัยรุ่นโกโกวาแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่า เอ้ามาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้ยพอเถอะอาจารย์คง ผมหลอนไปหมดแล้ว มันน่าหงุดหงิดกว่ารถที่วิ่งแง้นๆอยู่ซะอีก
เอาล่ะผีโกโกวาก็มานะคะงานนี้เรียกได้ว่าเป็นผีที่ทันสมัยเลยทีเดียว เมื่อวานซักผ้าเลยทำได้แค่นี้เนอะอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ ยังไงก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย